สวัสดีค่ะแต่แน่ๆวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ จะไปไหนหรอ นี่เลยแลเมืองคอนทริปไหว้พี่ไข่วัดเจดีย์นะคะ เราก็รู้ว่าไทยสมายเปิดตั้งแต่วันที่เก้าเนาะกันยานะคะ เราก็เลยมาที่นี่เลยสะดวกใกล้บ้านด้วยที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเช็คอินแล้ว เดี๋ยวเที่ยวบินก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เราก็จะไปสามวันทริปนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เราจะเอ่อให้ติดตามนะคะ ติดตามละกันติดตาม อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ละกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเช็คอิน ระหว่างทางก็เดี๋ยวจะพาดูเครื่องด้วย แล้วก็ดูดูอะไรไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะแล้วไป มาละ เช็คอิน อันนี้นะคะเรากำลัง เรากำลังโหลดกระเป๋านะคะ เพื่อเตรียมตัวนะคะ นี่ไปกันสองคน ค่ะ สายการบินไทยสมายนะคะ สะดวกสบายรวดเร็วทันใจนะคะ นี่ กำลังรอเดินทางค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านไทยสมายล์สาย Recommend you keep your seatbelt fastened throughout the flight. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะจะตกลงมาโดย
แปลกๆ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ กำลังเดินทางค่ะ ถึงแล้วนะคะ อันดับแรกเลย พอมาถึงลงเครื่องปุ๊บก็มา เช่ารถเลยนะคะ เป็นส่วนตัว แล้วก็ วันนี้เราเช่าก็เช่ารถมินิละกัน เพราะมากันแค่สองคนนะคะ แจ๊สพอนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนบ้างเราก็จะลงคลิปให้ดูกันนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เป็นที่พักแบบโอเค สะอาดก็ นอนได้นะคะ สะอาดสะอ้านดี นอนเตียง คู่นะคะ ก็ นอนไปก่อนเพราะว่าเรามาถึงมืดนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังไปหาอะไรกินนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนกันก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวไป ครัวอะไรนะ ครัวในหนังนะคะ เดี๋ยวไปดูของกินที่นี่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนอน แล้วพรุ่งนี้ก็จะลุยทำบุญลุยเที่ยวเลยจ้า ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังขับรถนะคะ
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งสอง
<laughs> เราต้องเปิดจีพีเอสนะคะไม่ใช่คนที่นี่เลย ก็จะ เงอะเงอะงะงะหน่อยนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวเรา search ดูแล้วว่าครัวในหนัง เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารใต้ก่อนเลยมื้อแรกนะคะ ก่อนที่จะกลับมาพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้ลุยนะคะ มาดู โอ้ย นะคะ ครัวในที่พักเรา ใกล้โรบินสันเลยนะคะ ขับรถชม เมืองที่นครศรีธรรมราช อันนี้เราอยู่ในตัวเมืองเลย เลิศอ่ะนะ อุ้ยอาหารน่ากินมากเลยอ่ะ เออเออ นี่ก็จะมีร้านตามข้างทางด้วยนะ ตอนนี้ก็โรงแรมก็ดีนะ ไหนวะ ไหน ก็ ไหนวะ อันนี้ก็ไหน
อันเนี้ยน่ากิน
น้ำชาอะไรเนี่ยเหรอเออเออเออเดี๋ยวเราแวะ
เออใช่
เราต้องแวะ โน่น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  ไม่ได้ อ๋อต้อง ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ค่ะ ครัวนายหนังนะคะ เรารับประทานอาหารไปนะคะ ก็จะมีหนังตะลุงเล่นให้เราดูด้วย ชอบจังเลยอ่ะ ค่ะมาแล้วจ้าครัวในหนังนะคะ ที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็น ไข่เจียวห่อหมกนะคะ แกงส้มใต้ปลากระพง เอ่อสตอ กุ้งผัดสตอใส่กุ้งนะคะ ตอนนี้ นะคะ เดี๋ยวรอปลากับส้มโอทับทิมสยามตอนนี้ปลามาแล้วจ้าปลามาแล้วจ้า อืมอุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะ นี่แกงส้ม ทุกคน ไข่เจียวไม่ธรรมดาไข่เจียวห่อหมกแล้วก็ ผัดสตอ กุ้งแล้วก็ลาบปลาช่อนนะคะวัวในหนังนะคะอืมตอนนี้ขอตัวไปทานก่อนนะหิวมากเลย หิวมากแล้วเดี๋ยวลองกิน ไข่สักคำดูก่อน อร่อยมากอร่อยมาก ขอตัวทานก่อนนะคะ ตอนนี้เรา กลับเข้าสู่ที่พักแล้วนะ นี่ค่ะ วันนี้เรานอนที่นี่กันก่อนง่ายๆอ่า นี่ค่ะ ก็ เราไป ถึงที่พักแล้วก็ขอตัว พักผ่อนนะคะ ขอตัวพักผ่อนแล้วก็ พรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนเดี๋ยว จะมาให้ชมกันต่อนะคะใน อี พี สองนะคะ อ่า เรียบหนึ่งนะ อ้าวเดี๋ยวนะ ใจเย็น สุดยอด จากที่ก็เป็นนี่ เขาไม่มีติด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 รถ โอเคค่ะ พรุ่งนี้มาติดตามนะคะว่าจะไปไหนก็นอนหลับฝันดีทุกๆคนนะคะอิ่มท้องแล้ว ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเตรียมไปอิ่มบุญกันค่ะ